ทุเรียนจ้าทุเรียน ทุเรียนสวยๆนะคะ ทุเรียนสวยๆ สวยสดงดงามเลยค่ะ ทุเรียนสวยงามมากเลยจ้า ทุเรียนรถพุ่มพวงค่ะ จะซื้อทุเรียนมา ทุเรียนจ้าทุเรียน ทุเรียนหมอนทองนะคะ สวยสดงดงามเลยค่ะ สวยงามมาก ข้างล่างเป็นแตงโมนะคะ ข้างล่างเป็นแตงโม สองท่อนจะสองท่อน ทุเรียนกับแตงโมใครอยากกินอะไรก็บอกนะคะ ใครอยากกินอะไรก็บอกจ้า บอกจ้า ทุเรียนจ้าทุเรียน ข้างล่างเป็นแตงโมนะคะ แตงโม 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 แตงโมลูกโตโตหวานหวาน รับประทานถูกอกถูกใจ ทุเรียนหมอนทองจ้า ทุเรียนหมอนทอง กิโลละร้อยบาท ปีนี้ทุเรียนถูกจ้ะ ทุกปีไม่ได้นะราคานี้ ปีนี้คนกินโอ้โห ไม่มีแรงจะปอก สองอย่างนะคะ สองอย่าง แตงโมกับทุเรียน จากรถพุ่มพวงนะคะ ทุเรียนหมอนทอง มีแต่ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย สวยๆสดๆ กิโลละร้อยจ้า กิโลละร้อย ฉับสวยกินได้ แตงโมนี่ก็ลูกละสามสิบบาท แตงโมนี่ไปเอามาจากโกดัง โกดังนั้นเขาส่งห้างนะคะ เขาส่งห้าง ถ้าขั้วมันเหี่ยวเขาไม่เอา เราแต่เราชอบ เพราะว่ามันแดง ห้างเขาขาย เขาขายช้า มีแต่คนรวยกิน อันนี้ก็กินได้ทุกรุ่น ถ้าขั้วมันเหี่ยวแล้วมันแดงแจ๊ดหวานเจี๊ยบ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบพระคุณเป็นอย่างมาก